สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พบพ้อกับแม่น้องคอมกับช่องคอมมี่ลูกชาวนาคือเก่า มื้อนี้แม่น้องคอมก็ได้มาซอยเวียกอยู่เฮือนดี งานศพของเอื้อยไผ่คนที่สามลูกชายคนที่สามของเฒ่าแม่เนาะ ตอนนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงแขกคนกำลังมาแน่นหนาขนาด เบิ่งบรรยากาศในงานแล้วก็การอ่ารับแขกด้วยอ่าข้าวปลาอาหารมีเมนูใดแหน่ไปเบิ่งไปชมนำกัน ปึ๊บเมนูทำอิฐในมื้อนี้ก็คือตำบักหุ่ง
บ่เมื่อนั้นเขาก็ไปหานักกินเลี้ยวเห็นแต่เพิ่นนั่งโว้ย
สบายดีแม่ทาบัณฑิต
สบายดี
เห็ดตาเล็กตาน้อยใส่กล้องแม่น้องคอมอยู่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ของแม่น้องคอมแน่นี่
จะเสียอะไรหนักดิมังเบงมังโอ้โหนะถ้าคุณ
คือมาอ้วนตุ้ยนุ้ยเป็นตาบิดแก้มแท้
ยิ้มเด้อคุณเจ้ายิ้มไว้
หนานวลนวลไหนกล้องกับกล้องข่อยสีหนานวลนวลไหน <laughs> อันนี้ลาบหมูเนาะกำลังเสิร์ฟกำลังเสิร์ฟพี่ร้านสาวบุขาเท่านึงกำลังจัดผัก กินกับตำบักหุ่งสบายดี สบายดีกันหนาบูจะง่าย <laughs> อีหยังคนวะ
พี่เด้มันกว้างนึง
อันนั้นก็แม่นเมนูทอดปลาสาวงามบันเทิงม่วงร้านสาว สาวสุนันทาญาติพี่น้องหลายแหนนทีบเลย โอ้มุมน่ะก็เต็ม ผู้ไปทางผู้ ทางผู้
เห็นเห็นบ่อยนะ
ถือกินหนึ่งเผาทั้งนี้ปะหอมห่วยๆมา คนหลายๆขนาดเลย คนน่ะ โอ้เหลือมเนาะ ตอนนี้แม่ครัว ตำบักหุ่งกำลังวุ่นขนาดพี่น้องตำบ่ทัน เพราะว่าแขกเข้ามาหลายแน่นหนาขนาด เต้น เต้นจักลังวะหนึ่งสองสาม เต้นสิบลังเต็มเบิดเลย สิบเอ็ดทางหลังนี่ ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง เออเอาอีกแล้ว วุ่นกันนะ กำลัง
นกเพื่อเมื่อนั้น
กำลัง
ยาทละ
<laughs> แม่ค้าอันขายตำบักหุ่งกันญาติโคกญาติสากันสนั่นอยู่ตรงใดนี่นะ อ้าวตอนนี้แผนกยำบักหุ่งก็งานเข้าอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นไปยำบักหุ่งซอยเพิ่นก่อน เสิร์ฟชานม เสิร์ฟกาแฟ เสิร์ฟแตะเลียงอันนี้ ทั่วงานเลย
กายแล้วผันน้ำลังเนี่ยมัน
ถ่ายถ่ายเช้านั้นอันเกียมน้ำกาแฟน้ำแตะเลียงไปเสิร์ฟ
เปลี่ยนหน้าแล้วบ่สู้มันสิงามมันลาย
สำหรับบรรยากาศในงานเฮือนดีมื้อนี้ก็แขกคนเอื้อยน้องมาแน่นหนาฟ้าคั่งหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
มาฮอดแหลกไป
บ่เคยหลายส่ำงานนี้มาก่อนที่แม่น้องคอมไปแต่ละงานเนาะงานนี้คนหลายขนาดทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเต็มเลยโอ้ผ้าเคลื่อนซีห่างหลังนี่ไปกับคนเต็มอยู่เป็นเฮือนครัวเนาะหน้าเฮือนหลังโตโตทางนั้นทางหน้าเฮานี่ก็เต็มอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี่ขอจบสำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สบายดี